안 녕 하 세요 พวกเรา UnniUnnun
안 녕하 세 요 อันนี้ เย้นะคะ เย้นะคะ เพลง WOODZ เพลงของ WOODZ นะคะ มีเพลงใหม่นะคะ ก็คือ WOODZ ก็คือซึงยอนนั่นเองนะคะ ชื่อเพลงว่า I Hate You นะคะ ไปดูกันได้เลย โอ้
เสื้อเหรอ
อุ้ย อุ้ยชุดเท่มากอะ
คนญี่ปุ่น
น้องคนที่ อุ้ยเป็นผู้หญิงเลย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยคอสตูมดีมาก
อืม
อุ้ยดนตรีดี
ฉากแต่ละฉาก ชอบ MV ชุดอะ
เออ ทำไมคนขี่มันคนเปลี่ยน
เรื่องแต่ง
ให้ไลฟ์แบบนี้มันตั้งแต่ขี่เขา แต่ก็คือพี่หน้าด้วยนะสั่งไก่
เฮ้ย
<laughs>
น่ารักดิ
หุ่นเนาะเป็นแบบ ดูโชว์
I hate you I don't need you I forget you 너 따위 없어도 Goodbye my love 난 너 없이 잘 살 수 있어 그래도 널 참 많이 사랑했는 데
เฮ้ย สุดเอง
넌 나 없이 또 잘 살겠지.
알아 너도 너처럼 네 사랑 따윈 필요 없어. I hate you, I don't need you, I forget you. 너 따위 없어도 돼 난 I hate you, I don't need you, I forget you. 네 사랑 따윈 필요 없어.
โอ้
ดีมาก
เพลงนี้
ซึงยอง
คือมันเพลงแบบออกแนว Japan หน่อย แต่คือแบบ มันมีความสับสนสับสนในดนตรีแต่ว่าชอบ บอกไม่ถูก
ชอบจริงมันมีท่อนที่แบบชอบ
ใช่ใช่มันเป็นแบบดนตรีที่มันแบบ พอมันสับสนเสร็จแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วมันแบบบอกไม่ถูกแต่ว่ามันชอบอ่ะ
แล้วแบบ ใน MV คือแบบดูพอปไม่ค่อยเยอะอะไม่ได้อลังการแต่มันแบบดูเท่มากมันดูแบบ
อืม
ดู art อะ
ใช่เหมือนดูศิลปะ
เออมันดู art อะ
จัดวางแบบ museum
เออมันดู art เท่มาก
อืม
แบบ art ที่แบบ ช่วงนี้เขากำลังฮิต อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออแบบเท่อะ
ใช่ชอบมากช่วงที่ ปากเป็นเลือดอ่ะ
อืม
เท่มากงง
เออ
<laughs> ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดนะแต่คือแบบเท่มาก
ดูเป็นคอนเซ็ปต์แบบมิชชีอะมิอะไรคนบ้า
อ่า
ใช่ไหม
crazy หน่อยๆ
เออ
เป็นแบบ นั่นแหละ
แบบจิตจิตอะ
อืมมีการ move on แหละแต่เป็น move on ที่แบบ ฉันเกลียดเธอ เข้าใจปะ <laughs> มันเป็นอารมณ์แบบระเบิดอารมณ์อ่ะ
อืม
เออ
แล้วคือชอบ costume ทุกชุดอะ
สื่อคือเปิดเพลงอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็เต้นแบบนี้
เออ คือมันเป็นเพลง
feel ได้มาก
ปกติไม่ค่อยชอบเพลงเร็วเท่าไหร่แต่ว่าเพลงนี้คือมันดีอะ
อืม อืม
เออมันแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่แบบนอกจากคำว่าดี คือมันแบบเขาเรียก สามารถฟังได้แบบลื่นหูถูกจริตเออ
อืม
นั่นแหละ ก็คือซึงยอนไม่ต้องพูดถึงคนเก่งของยีน ซึงยอน คนเก่งของ X1 <laughs> ตอนจะบอกว่าตอนที่ Produce อะเออ Produce X อะคือเชียร์ซึงยอนอะ
อืม
แล้วเขาก็ได้เดบิวต์แล้วเขาก็ได้เป็นหัวหน้าวงด้วย
อ่า
เขาเก่งมากแต่เสียดายที่ไอ้คนโดนยุวง เสียดายมากจริงๆแบบคือยีเป็นเมนซึงยอนไง
อืมอ่า อ่า
เมนเขาเนี่ยแหละ
น่าเสียดายตรงนี้แหละ
วีดแบบกรีดกรารมากช่วงนั้นแบบ เขาหล่อมากจริงๆมีรอยสักเต็มไปหมดเลยมีรอยสักปืนตรงนี้เลยนะ
อืม อ่า
โคตรเท่ ชอบผู้ชายอย่างนี้มาก
อืมยากเลยนะ
อืม
ในชีวิตจริงยากเลยนะ
คือแบบ สเปคเลยแบบเนี้ย
อืม
แสนดีเหมือนไฮยงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแบบ
อ่า
เป็นไทป์ เออไทป์นี้อะไรอย่างงี้ น่ารักมาก
ชอบปกมากเลย
อืม
อันเนี้ยอันที่ตอนจบอะทุกคน ที่เป็นข้างในเป็น เหมือนของเหลวสีแดงและข้างนอกเป็น
อืม
มุมมองขึ้นไปเป็นตึกสีฟ้าฟ้าสีตัดกันดีแล้วก็เหมือนแบบ มันคือชื่อเฉดสีเฉดสีอ่ะ
อืม
เออมันแบบน่ารักดี
โทนสีใช่ไหม
เออ แต่เหมือนคอนเซ็ปต์เป็นไอ้นี่จริง museum อ่ะ
อืมแล้ว ก่อนที่จะดูเพลงเนี้ยก็คือจะมีรูปออกมาก่อนใช่ป่ะแล้วรูปแต่ละรูปคือเท่แล้วก็ดูแบบดูบ้ามากดูแบบ
อ่า
ดูจิตจิตอะคือแบบเท่อะคนคิดคือแบบเก่งมากจริง
อืม
อืม ใช่ก็ฝากด้วยนะคะเพลงของ WOODZ นะคะชื่อเพลงว่า I Hate You นะคะ WOODZ หรือซึงยอนนั่นเองนะคะก็ไปดู MV ได้เลยนะคะ เพลงดีมากสนับสนุนด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ UnniUnnun นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้พวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย